เรามีคนอยู่กลุ่มหนึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนในยุคปัจจุบันนี้นะครับเราไม่ได้แบ่งเพศไม่ได้แบ่งว่าเป็นเพศหญิงเพศชายต่อไปแล้วนะครับทุกๆคนเนี่ยจะมีเอกลักษณ์มีสัญลักษณ์และมีความเป็นตัวตนของตนเองนะครับแล้วก็เราจะไม่ปล่อยให้คำนำหน้าชื่อเนี่ยมาแบ่งว่าคนนั้นเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็จากการที่เราเข้าใจประเด็นเหล่านี้นะครับทำให้ทิพยประกันภัยนั้นเรามีทีมงานของคนรุ่นใหม่
ค่ะ
ซึ่งเป็นคนที่อยู่ใน generation เหล่านี้อยู่ด้วยนะครับและเขาก็อยากที่จะมาสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่จะตอบสนองคนในกลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส อย่างแท้จริงครับ
ค่ะความแตกต่างระหว่างประกันปกติทั่วไปกับ TIPRainbow เนี่ยต่างกันตรงไหนบ้างคะ
ผมขออนุญาตเรียนเป็นสองอย่างครับในมิติของความเข้าใจในเรื่องของเล็กๆน้อยๆที่เขาต้องการก็คือว่าคำนำหน้าชื่อ
ค่ะ
หรืออะไรทำนองนี้นะครับอันนั้นก็จะเป็นในเรื่องของ sentimental กับในเรื่องของความคุ้มครองที่แท้จริงนะครับว่าเราได้มีการออกแบบความคุ้มครองมาสำหรับคน แอล จี บี ที คิว พลัส เป็นการเฉพาะนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อความคุ้มครองที่เป็นในเรื่องของ การใช้ยาต่างๆนะครับ โรคที่เกิดขึ้นเฉพาะกลุ่มนะครับอันนี้เราให้ความคุ้มครองจะไม่เหมือนในอดีตที่บอกว่าบางกลุ่มบางโรคนั้นหรือการใช้ยาป้องกันการใช้วัคซีนบางอย่างจะไม่คุ้มครองนะครับอันนี้ถูกออกแบบมาให้ตอบสนองไลฟ์สไตล์ของคนในยุคนี้เป็นการเฉพาะเลยครับ นะครับนอกจากนั้นนะครับ เอ่อก็ยังสามารถจะทำให้ คนในกลุ่มของ แอล จี บี ที ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นคนที่จริงๆแล้วเขามีความรัก นะครับระหว่างกันรัก ที่เป็นคู่ชีวิตนะครับในปัจจุบันนี้คู่ชีวิตไม่จำเป็นต้องเป็นผู้หญิงผู้ชายนะครับจริงๆแล้วเนี่ยในทิพยประกันภัยเราแอบพูดกันถึงเรื่องว่าการสืบพันธุ์กับความรักแยกออกจากกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคนที่เป็น แอล จี บี ที เขาก็มีความรักของเขาเขาอยากจะมอบสิ่งที่เขารักเขาหวงและสิทธิประโยชน์ต่างๆให้กับคู่รักหรือคู่ชีวิตของเขาเพราะฉะนั้นในกรมธรรม์ของ แอล จี บี ที หรือว่า Rainbow ของทิพยประกันภัยนั้นก็เปิดโอกาสให้ผู้เอาประกันภัยสามารถจะระบุผู้รับผลประโยชน์ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเป็นทายาทหรือว่าเป็นคู่สมรสทางกฎหมายก็ได้ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
บริษัทประกันอื่นยังไม่เคยทำ
ใช่ครับก็น่าจะกล่าวได้ว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การประกันภัยในประเทศไทยนะครับที่ได้มีแนวคิดอย่างนี้นะครับแล้วก็เป็นการเรียกว่า ฉีกกฎ นะครับข้ามกรอบความคิดความเชื่อแบบดั้งเดิมครับ
ค่ะคุณอ๊อฟบ้างนะคะ
ครับ
ในฐานะที่เป็นเซเลบในรอบนี้คิดยังไงบ้างคะรู้สึกยังไงคะ
ก็รู้สึกดีใจครับ เพราะว่าจริงๆแล้วตัวตัวตัวอ๊อฟเองก็ถือว่าเป็นเป็นตัวแทนของกลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส แล้วก็เราก็อยู่ใน community นี้มาสักระยะหนึ่งแล้วครับ แล้วเราก็เห็นถึงเราเห็นถึงพลังบางอย่างอะไรเงี้ยครับ แล้วอ๊อฟว่าการที่ถ้าเกิดว่าคนในกลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส เขาได้ใช้ชีวิตในแต่ละวันอย่างมีความสุขโดยที่โดยที่สังคมก็เข้าใจมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ แล้วก็สิทธิประโยชน์ต่างๆในในปัจจุบันนี้อ๊อฟว่าถ้าเกิดว่ามันมันตอบสนองทุกสิ่งทุกอย่างในการใช้ชีวิตของเขาอะไรเงี้ยครับอ๊อฟว่าก็ทำให้ตัวเขาเองแล้วก็รวมถึงสังคมก็จะมีความสุขมากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยครับ
แล้วก็ทิพยประกันภัยก็จะเป็นเพื่อนที่แท้หรือเป็นเพื่อนแท้ของ แอล จี บี ที คิว พลัส นะครับ เราไม่ได้ทำโครงการนี้เป็นลักษณะของไฟไหม้ฟาง แต่จะเป็นโครงการที่จะอยู่กับทิพยะอย่างยั่งยืนจริงๆจัง แล้วก็จะมีการคิดค้นปรับปรุงฟีเจอร์ของผลิตภัณฑ์ต่างๆ ให้สามารถจะตอบสนอง แล้วก็แก้ปัญหา pain point ต่างๆที่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาครับ
โอเคค่ะ